สวัสดีปีใหม่นะครับปีเก่าใกล้เบิดแล้วสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยไปเลยนะครับล่วงหน้าก่อนหมู่ นะครับพี่น้องชาวงัวแดงเฮากับบ่มีหยังฝากต้อนนะครับสำหรับย่างเข้าปีใหม่นี้ก็ได้นะครับนอกจากคำอวยพรนะครับอวยพรให้พี่น้องชาวงัวแดงเฮาร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ยืนยาวมันพันปีอย่าได้ขาดโรคพยาธิหายอย่ากายกำหมู่เฮาอันว่าเงินคำแก้วเต็มถุงน้อเต็มไทยใส่ใจอยู่ซุมือบ่มีมือสิเบิดเป็น ธุรกิจงานสร้างหุ่งเฮืองเหลือขนาด มีกำไรล้นฟ้าค้าขายได้แต่เงินขายงัวได้แม่นตะละแลงเงินพี่น้องเอ้ยนะครับกราบสวัสดีทุกท่านกันแล้วกันนะครับในช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมาตลอดสามเดือนนะครับถือว่ายังเป็นช่องน้องใหม่นะครับให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิวคนโกคือเก่านะครับพี่น้อง มื่อนี้นำพาพี่น้องนะครับไปเปิดราคางวดตัวหนึ่งไปฟังวิสัยทัศน์ ไปเอาความรู้ ไปเอาความรู้สึกนะครับกับคนที่ได้งัวแม่ตัวหนึ่งนะครับ เมื่อระยะเวลา สี่ห้า ปีผ่านไปนะครับ งัวตัวเดียวสามารถสร้างมูลค่าได้ ผมว่าบ่ต่ำกว่าเกือบ สามแสนนะครับระยะเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ออกแต่ลูกแม่ตลอดหมานแห้งนะครับเพิ่นนี่เลี้ยงงัวถือว่าหมานแห้งนะครับเอาไปเบิ่งงัวงามๆของเพิ่นแล้วก็เปิดตัวหนึ่งเด้อนะครับพี่น้องสนใจก็โทรหาเพิ่นนะครับเชิญครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ครับ มื้อนี้สีสันบรรยากาศนะครับโยนๆมา ทางตำบลหัวเรือนะครับ อำเภอเมืองอุบลใกล้ๆแถวๆบ้านหัวเรือนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดราคางัวตัวหนึ่งนะครับเพิ่นว่า สี่หมื่น นะครับ แต่ก่อนสิเบิ่งราคางัวเปิดนะครับเดี๋ยวสิ พาพี่น้องนะครับไปจุดประกายในการเลี้ยงงัวจักหน้อยหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมื้อนี้มาคุยกับพ่อเพิ่นจักเล็กหน่อยนะครับถือว่าคลิปนี้ ไผเบิ่งนี่ถือว่า อยากจะเลี้ยงงัวได้ละนะครับ กับ เริ่มต้นกับงัวแม่สองตัวนะครับสวัสดีครับครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ซื้อหยังพ่อ
คือพ่อหน่อยครับ
พ่อหน่อยบ้านหยังพ่อนี่เกิน
บ้านน้องจอก
บ้านน้องจอกตำบลหัวเรือ
ตำบลหัวเรือ
อำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมือง
เริ่มต้นเลี้ยงงัวนี่ พอสี่ห้าปีป่ะ
หาปีหาปี
ห้าปี
หาปีเพราะลูกมันได้ปีละโตเนี่ย
จากแม่ได้นี่
จากแม่เฒ่านี่แหละแม่ไงนี่
แม่โบดแม่เดียวนี่เคลื่อนแม่โบดแม่เดียวสภาพเบิ่งพี่น้อง
แม่โมแม่เดียว
เนาะ ให้ลูกตัวเมียมาแล้วจักตัว
สี่
สี่ตัวเมียลวด
เมียหลอด
ผสมในตัวอีกนะมันนะ
ผสม หลอด
รอดประบาดนี่
นี่ตัวนี้สมตัว
สมตัวเราสองตัวก่อนนะครับ
เห็นตัวตัวนี้ สองตัวนั่นสมหลอด
หลอดไปเลย
นี่
ยังบ่ให้ได้ขายว่าลูกมันนี่
ย่างย่าง
ยังบ่เคยขายเลย
ย่างย่างย่าง
เดี๋ยวให้พ่อพาไปชมงัวนะครับเดี๋ยวเบิ่งพ่อพาไปเบิ่งแม่มันก่อนมันเชื่องบ่ เชื่องอยู่ นี่นะครับจากเริ่มต้นประมาณอาสี่ห้าปีที่แล้วนะครับ จากงัว ได้ซื้อว่าตัวนี้
บ่ของป้า
ป้าไห้นะครับ
ป้าแล้วให้
จากป้าไห้สูงแล้วเราถ่ายร้อยเกือบร้อยสี่สิบนะครับ เคลื่อนมางัวแม่โบดเนาะ หูประมาณนี้นะครับนี่ แสดงว่ามันหลายปีแต่พนังงัวตัวนี้ ก็จะมันสีขาของโค้งบ่หรือเป็นทรงนี่
บ่มันเป็นอันนั้น ธรรมดา
เออเครื่องดำดีเนาะ บานนี้พาไปเบิ่งลูกมันนะครับเดี๋ยวพ่อพาไปเบิ่งลูกมัน ในท้องนี่ก็ผสมหลอดบ่
สมโตนี่ลูกมันผสม
จักเดือนแล้วครับในในท้องมัน
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนแล้ว
เพราะมันจะคลอดเดือนหน้านี้
ในท้องผสมไปแล้วแปดเดือนนะครับอันนี้ลูกสาว ตัวล่าสุดของมัน
เวลา
ผสมโตบ่ครับ
สมโต
ล่าสุดนี่ผสมโตนะครับลูกสาวมัน งามแห้งเนาะ จักเดือนแล้วพอลูกสาวมัน
มันจะได้ปีหนึง
ประมาณปีนะครับตัวนี้สมโตมา นี่นี่คือลูกสาวหลามันเนาะ แต่กะลูกสาวทัดไปของมันนะครับผ้าไปเบิ่งสู้นี่ผสมหลอดบ่พอ หลอดอีหยังล่ะตัวนี้
จำชื่อพอมันบ่ได้
จำซื้อพอมันบ่ได้
บ่เคยจำชื่อพอมันจักเทื่อ
ที่ให้เบิ่งมื้อนี้นะครับลูกมันงามแห้งแล้วมันก็เป็นตัวเมียเบิดเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ลูกสาว บ่
ตัวเอื่อยนะ
เอื้อยอีเบิ่งหันเนาะ
แม่น
เอื้อยอีหน่อยเมื่อกี้นะครับ
แม่น
นี่เรียกว่าลูกสาวกลางๆของมัน สูง สูงแห้งร้อยกับร้อยห้าสิบนะครับถ่ายสมหลอดบ่ตัวนี้
สมหลอด
แต่บ่หัวหลอดหยัง งามสูงใหญ่ หูงามเครื่องงาม เอา แล้วก็เอื้อย ลูกสาวใหญ่มันบ่นี่
แม่นี่ลูกสาวใหญ่มัน
นี่ลูกสาวใหญ่มันนะครับผสมเรียบร้อยแล้ว ในท้องผสมเราพอ
สมแล้วสมหลอด
สมหลอด
สมหลอด
โอ้นะครับ
ลูกประมาณสองเดือนกว่ากับจะคลอด
ใบหลอดด้วยกันบ่แม่มันนี่
แม่น ตัวนี้
จับ มีใบหลอดมันอยู่บ่
ใบหลอดมันยังอยู่บ้านนะตัว
บ่ บ่เปิดราคาขายบ่
บ่บ่บ่ทันได้ว่า
บ่ทันได้ว่านะครับอันนี้คือลูกสาว
บ่เอาไว้เบิ่งก่อน
ลูกสาวต้นของอีแม่บดนะครับนี่ เชื่องแห้งนะครับ ขุ่นใหญ่งาม ผสมหลอดในตัว มันกระหลอดลูกมันกระหลอดนะครับเอานี่ แล้วก็ทานมาน้องมันนะครับอีนี่ น้องมันยังบ่ผสมนะพ่อเนาะ
ยังยังยัง
นี่นะครับงามคือกัน
สมหลอด
เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งแม่ของตัวนี้นะครับที่เพิ่นจะขายสี่หมื่นนะครับอันนี้คือลูกสาวมันเด้อนะครับเพิ่นผสมหลอดมา งามแห้ง เนื้อหนัง หน้าตานะครับนี่
เนี่ยหนังหน้าตาสีได้หมด
สีได้เบิดเลยนะครับ
ยาง
อย่างงามเลยตัวแม่อย่างงามเลย บัดนี้ได้พายเบิ่งแม่มันนะครับที่เปิดราคาขาย แม่นี่นะครับ
แต่ว่ามันก็งามเด้งามใหญ่ดี
แม่นี่นะครับที่เพิ่นจะเปิดราคาขายสี่หมื่นนะครับพี่น้อง
งามใหญ่ดี
เป็นงัวโบดด้วยนะครับลูกมันเมื่อกี้นี่จะถ่ายเบิ่งนะครับใบหลอดมันนะ งัวพร้อมผสมนะครับเพิ่นหันว่าผสม มันพร้อมผสมแล้วนะครับ เพิ่นเลี้ยงมาลูกนี่มันออกที่นี่บ่หรือ
ออก
มันท้องมา
ออกอยู่นี่แหละ
ซื้อมาท้องบ่พ่อตอนซื้อ
บ่บ่ซื้อมาน้อยๆคือกันนั่น
โอ้ซื้อแม่สาวหน่อยมา
แม่น
วันนี้ก็ใส่หลอดเข้าไป
ใส่หลอด
โอ้นะครับ
ซื้อก็ซื้อของป้าอีก
ซื้อโตของป่าคือเก่า
แม่น
ผมสันนิษฐานว่ามันสิคูณคือกันนะครับ ตัวนี้เพราะว่า ลูกตัวแรกมันตัวเมียนะ ลูกโตต่อไปผมก็คิดว่ามันสีเมียนะครับกกหางใหญ่เครื่องดำนะครับ พี่น้อง เครื่องดำส่งงัวงาม
นี่ก็ซื้อกับป้า
บ่
ซื้อกับป้ามา
นี่นะครับ มันเป็นลูกอีแม่โบดนี่บ่บ่แม่นเนาะ
บ่บ่คนละแม่
สูง ถ่ายเกือบร้อยห้าสิบนะครับ เนื้อหนัง มีดีอยู่นะครับ ลูกมันกินนมบ่วะหรือเศร้าหรอ เศร้าแล้ว โอ้งามงาม ให้ลูกงามเด้อนะครับ เครื่องนี่ ดำสนิทเลย นุ่มซีเต้า ตำนี้บ่มีครับตำนี้บ่มี งามสนใจก็เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ครับ อ่านะครับนอกเหนือจากเลี้ยงงัวแล้วนะครับ เป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งพ่อเพิ่นก็ปลูกกระโพด ขายฟักนะครับ พี่น้อง สนใจจะได้งัวเพิ่นก็โทรหานะครับขายตัวเดียวนะพ่อเนาะ ตัวเดียวนะครับสี่หมื่นห้องไว้สี่หมื่น
แม่นตัวเดียว แม่น
เอ่อต่อรองได้ขวดหน่อยหนึง แต่ว่าลูกงามเนาะพ่อเนาะ
งามงามงามดิ
อ้าวอู้ลูกงามแท้นะครับ แล้วก็ต้นแม่ไว้เลยงัวเจ้า คนนี้ยังเรียกงัวหมานแท้โอ้ ขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ